มาค่ะ วันนี้นะคะจะแต่งหน้าแบบ ง่ายๆนะคะ สไตล์ everyday look นะคะ ใช้ได้ทุกวันรวดเร็วทันใจนะคะเครื่องสำอางทั้งหมดที่ใช้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการลง cushion นะคะ ลงไปทั่วหน้าเลยนะคะ มันจะได้ลุคที่บางเบา สบายผิว แต่มีการปกปิดดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนลง cushion หรือเครื่องสำอางใดๆนะคะ ก็ควรที่จะลง ครีมบำรุงแล้วก็กันแดดให้เรียบร้อยค่ะ ลงไปเลยค่ะ หน้าก็จะใสแบบนี้เลย ตัวต่อไปนะคะที่จะลงก็คือแป้ง ฝุ่นนะคะของศรีจันทร์ค่ะ ใครมีแป้งฝุ่นของอะไรลงได้เลยนะคะ แป้งฝุ่นมันจะช่วย set cushion นะคะ ไม่ให้มีความ มันเกินไป เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะลงเป็นคิ้วนะคะ ตัวล็อกเจลล็อกคิ้วนะคะ เพื่อให้คิ้วตั้ง อย่าลืมนะคะว่าคิ้วเราต้อง กันต้องจัดให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะออกมาสวยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใช้พาเลตเดียวนะคะ ที่จะเอามาทาตา ไล้ดั้ง แล้วก็ คิ้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ จบครบในอันเดียว ปาดไปเลยค่ะ ไม่ใช่จะไม่ใช้ แปรงนะคะ ใช้มือค่ะเร็วดี เราเน้นเร็วค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นแปรงนะคะ แปรงในพาเลตของมันนะคะ เอามาทาเติมคิ้วนะคะ ในส่วนที่ ขนคิ้วเราน้อย แล้วก็เป็นการเขียนทรง ให้คิ้วเราเป็นทรงมากขึ้นนะคะ ทาทาไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ หัวคิ้วอ่อนปลายคิ้วเข้มนะคะ ต่อไปค่ะ จะเอาตัว มาสคาร่านะคะ สีน้ำตาล เคลือบขนคิ้วลงไปอีกทีนึงค่ะ เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้คิ้วตั้งอยู่นาน จัดทรงอยู่ได้นานนะคะ ต่อไปเป็นอายไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาล เพิ่มความฟุ้งให้กับดวงตานะคะ ให้ตาดูมีมิติแล้วก็คมมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็น อ่า อายไลเนอร์นะคะ กรีดไปเลยค่ะ แล้วแต่ใครจะกรีด มุกนะคะจะชอบกรีดเฉพาะตรง หางตานะคะ จะไม่กรีดเต็มตา มันจะดู ดุเกินไป ต่อไปค่ะ เป็นการปัดแก้มนะคะ ปัดลงไปเลยค่ะให้ฟุ้งๆ ไม่ต้องปัดลงมาเยอะเกินไปนะคะ สุดท้ายค่ะ ทาลิปนะคะ ใช้ลิปกลอส มีสีนิดนึงนะคะ เพื่อความชุ่มฉ่ำ เสร็จแล้วจ้า